งานมหกรรมวัฒนธรรมอาเซียนและนิทรรศการรากวัฒนธรรมอาเซียนภายใต้งานมหกรรมวัฒนธรรมใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสามสิบสี่ ปีกรุงรัตนโกสินทร์ครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสทรงครองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปีและเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาปกรณ์รองนายกรัฐมนตรียังบอกด้วยว่าการจัดงานครั้งนี้ยังเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนชาวไทยร่วมรำลึกถึงวันสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ครบรอบ สองร้อยสามสิบสี่ ปีในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และเป็นโอกาสดีที่พสกนิกรจะร่วมกันถวายความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีทั้งเก้าพระองค์
ถือว่าเรา เป็นกิจกรรมแรกเนี่ยที่ ที่เฉลิมพระเกียรติเป็นการทำโดยประชารัฐนะครับแล้วก็กระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยเป็นเจ้าภาพ ในงานนี้จะมีมีการแสดงถึง สี่ วัน แล้วก็จะมีแต่ละตอนแล้วก็จะมีเป็นการปิดฟินาเล่รวมกันนะครับ
สำหรับงานมหกรรมวัฒนธรรมอาเซียนหรือรามายณะนานาชาติครั้งนี้มีการนำกิจกรรมทางศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมในมิติต่างๆมาเผยแพร่และนำเสนอเพื่อสร้างคุณค่าทางสังคมทั้งยังเป็นการแสดงความพร้อมในการเป็นศูนย์กลางการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ศิลปะและวัฒนธรรมของอาเซียนด้วย โดยตลอดการจัดงานทั้ง ห้า วันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ เมษายนนี้กระทรวงวัฒนธรรมเตรียมจัดกิจกรรมหลักๆไว้สองส่วนได้แก่ส่วนที่หนึ่งมหกรรมรามายณะอาเซียนเฉลิมพระเกียรติซึ่งประกอบด้วยกิจกรรมการแสดงทางวัฒนธรรมจากทุกภูมิภาคที่แสดงความเป็นไทยนำมาจัดแสดงบนเวทีกลางและเวทีย่อยทั้งสองเวที ส่วนที่สองคือการจัดมหกรรมวัฒนธรรมอาเซียนซึ่งนำเสนอความหลากหลายทางวัฒนธรรมอันแสดงถึงอัตลักษณ์ของอาเซียน โดยกระทรวงวัฒนธรรมนำมหากาพย์เรื่องรามายณะหรือรามเกียรติ์วรรณกรรมซึ่งเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของหลายประเทศในภูมิภาคอาเซียนมาจัดแสดงในงานมหกรรมรามายณะอาเซียนที่โรงละครแห่งชาติโดยมีคณะนักแสดงกว่าร้อยคนจาก แปด ประเทศอาเซียนและประเทศคู่เจรจาคือกัมพูชาอินโดนีเซียลาวเมียนมาฟิลิปปินส์ไทยสิงคโปร์และอินเดียซึ่งจะสับเปลี่ยนหมุนเวียนการแสดงในแต่ละวันตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ดูแลวัฒนธรรมพัฒนาแล้วก็ให้ รักษาไว้สืบทอดและให้ยั่งยืนต่อไปนี่เป็นเป็นสิ่งสำคัญส่วนส่วนธีมนี้ก็เป็นได้รับความร่วมมือจากอาเซียนทุกประเทศนะครับและอินเดียที่เข้ามาร่วมทุกกระทรวงทั้งประชาชน ภาครัฐทั้งหมดแล้วก็เอกชนทั้งหมดก็คือเราเรียกว่าประชารัฐนะครับก็ สรุปแล้วน่าภูมิใจเป็นคนไทย
สำหรับประชาชนที่สนใจขอเชิญชวนร่วมมหกรรมรามายณะอาเซียนเฉลิมพระเกียรติในโครงการมหกรรมวัฒนธรรมอาเซียนภายใต้งานใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสามสิบสี่ ปีกรุงรัตนโกสินทร์ได้ที่บริเวณท้องสนามหลวงโรงละครแห่งชาติพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครและโรงภาพยนตร์ในศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์รวมถึงส่วนภูมิภาคที่จังหวัดขอนแก่นสุราษฎร์ธานีและเชียงใหม่